อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะ เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้คือพระอาจารย์นะคะ ต้องบอกกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยค่ะว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ค่ะเรายังได้รับความเมตตานะคะจากพระอาจารย์ค่ะพระครูวิสุทธิกิติวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งเจ้าค่ะ
อืม เจริญพร
อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่
อืม
ประเทศออสเตรเลียเลยนะเจ้าค่ะ ยี่สิบสอง ปี
อ่า
ที่ผ่านมาให้พระอาจารย์ได้
อ่า โอเค
ย่นย่อให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาบุญสักนิดเจ้าค่ะ
โอเค ก็ ถ้าเรามองย้อนไปยี่สิบปีนะยี่สิบปี หลวงพี่ก็เห็น ความสำเร็จนะ จุดเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรารวมทีมญาติโยมนะ ของหลวงพี่เองเนี่ย เป็นวัดที่ ไม่มีเจ้าหน้าที่ นะไม่มีเจ้าหน้าที่มีแต่พระ
เจ้าค่ะ
อืม แล้วก็หลักๆก็รูปเดียวนะหลักรูปเดียวที่เหลือก็มาหมุนเวียนกันไป
ค่ะ
งั้นสร้างทีมนะที่มั่นคงที่สุดคือทีมเจ้าภาพ
อืม
อืม
ญาติโยมในพื้นที่เพราะเขาจะต้องอยู่กับเราตลอด
ค่ะ
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วก็ support เราตลอด
อืม
ดังนั้นยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องต้องยกให้ ทีมเจ้าภาพ
อืม
ซึ่งปัจจุบันไม่ใช่เจ้าภาพแล้ว
ค่ะ
ทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่
โอ
อ๋อ เจ้าค่ะ
้
เป็นเจ้าของวัดกันทุกๆคน
ทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะไปทำงานพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นจึงพูดได้เลยว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มี หลวงพี่และ แล้วก็
เจ้าภาพ
เจ้าภาพซึ่งปัจจุบัน
ผู้มีบุญ
คือเจ้าหน้าที่
อืม
อืม
ทั้งหมด
หัวใจ
อืม
นะ
สุดยอดมากๆ ค่ะ
ถ้ายี่สิบปีนี้เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่งนะ รากแก้วที่แข็งแรง นะคือ เจ้าหน้าที่ของเราซึ่งเป็นอดีตเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะซึ่งปัจจุบันเราก็ ทำตามที่คุณยายท่านบอกว่า เจ้าภาพต้องเอามาเป็นเจ้าหน้าที่ให้หมด
อื
ค่ะ
ใช่ไหม
มค่ะ
แล้ววัดจะแข็งแรง
อืม
นะตอนนี้เราทำได้แล้วนะเจ้าภาพทุกคนตอนนี้
อืม
ถ้างานทอดกฐินเนี่ยภาคเช้าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ภาคบ่ายปุ๊บเป็นเจ้า
เป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ
ภาพ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยเจ้าค่ะ
ค่ะ
ทำครัวจอดที่จอดลงที่จอดรถทำครัวที่
ทุกคนมีหน้าที่หมด
แผนกต้อนรับทุกคนมีหน้าที่หมดอ
อืม
พอหลังเพลปั๊บเปลี่ยนชุด
ค่ะ
ใส่ชุดขาวเรียบร้อยเดิน <laughs> เป็นประธาน
เจ้าค่ะ
อืม
กฐินนะ
อืม
ดังนั้นจุดเริ่มต้นของเรา ญาติโยม ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ ทำงานพร้อมกันกับเรานะเป็นเหมือนรากแก้ว ที่ มั่นคงแข็งแรงนะ
ค่ะ
ทีนี้จะมีแต่รากแก้วอย่างเดียวไม่พอนะ
เจ้าค่ะ
เราต้องมีรากฝอยนะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเห็นภาพงานกฐินที่ผ่านมาสามปีเนี่ยนะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เราจะมีรากฝอยที่เป็นชาวพุทธ
อืม
อืม
ที่ไม่ใช่เป็นชาวไทยนะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ชาวท้องถิ่น
ชาวท้องถิ่นที่อยู่ที่นั่นแต่ไม่ใช่เป็น
อา
อ่า ไม่ได้เป็นชาวไทย
ไม่ได้เป็นคน อ่า
อ่าเป็นชาวพุทธแต่ไม่ใช่เป็นคนไทย
ค่ะ
อ๋อ
อ่า ทำไมถึงวิบอกว่าเป็นรากฝอยนะเพราะคนพุทธที่ไม่ใช่คนไทยนะเขามีวัฒนธรรมคล้ายๆเราคือมีการทำบุญ
อืม
ค่ะ
เจ้าค่ะรู้จักพระพุทธศาสนา
นะ รู้จักพระพุทธศาสนาเขาเป็นชาวพุทธเหมือนกันแต่ไม่ใช่คนไทยแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แค่คุยกันคนละภาษานะตอนนี้เรามี เหมือนกับเป็น เครือข่ายนะ
อืม
ซึ่งใหญ่ๆคือ ชาวเวียดนาม
อืม
อืม
นะชาวเวียดนามซึ่งเขารักในการทำทานอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
นะ มีทั้งเวียดนามมีทั้งจีน
อืม
อืม เจ้าค่ะ
เขมรก็มี
โอ
ค่ะ โอ้โฮ
้
ครบเลย
พม่าก็มี
โอ
อืม
คือเราได้ไปผูก
้
นานาชาติเลย <chuckles>
สัมพันธ์ ตอนนี้ถ้าเราเห็นภาพของ งานทอดกฐินที่ผ่านมาเราจะมี
เจ้าค่ะ
หลายชื่อ
นานาชาติ
นานาชาติเลย
อ
ใช่เจ้าค่ะ
นะ
า
เพราะเนื่องจากนานาชาติปั๊บเนี่ย เวลาเราจัดงานเนี่ยเราจะไม่ใช้ภาษาไทยละ
โอ
ค่ะ
เราใช้ภาษาอังกฤษ
้ อินเตอร์เลยนะคะ
อืม
ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดเพื่อ
ค่ะ
ละลาย
อืม
พฤติกรรม
อืม
ไม่ให้เขามีความรู้สึกว่าเขามาปุ๊บ
มีความแตกต่าง
เป็นวัดของคนไทย
ค่ะ
อืมเจ้าค่ะ
อืม นะเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะหรือแม้แต่อปโลกกฐินเรื่องต่างๆเราก็ใช้ภาษาอังกฤษหมดนะพระเพ
ค่ะ
อืม
อะไรเราก็ใช้ ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารทั้งหมดนะ
เจ้าค่ะ
เพื่อให้ทุกคน มีความรู้สึกว่าเป็นวัดของเขา
ค่ะ
อืม
เราใช้วิธีการนี้แหละ ทำให้เขามาแล้วเขาประทับใจ
อืม
ยกตัวอย่างนะชาวเวียดนามเนี่ย พอเขารู้ว่าเราจะมีงานทอดกฐินแต่ละปีแต่ละปีนี่นะเขาจะต้องไปจองที่นั่งกัน
อ๋อค่ะ
เพราะเขาจะต้องจัดรถมานะเขาต้องจ่ายเงินค่าค่ารถ
ค่ะ ค่ะ
จองที่นั่งอ่านะมากัน
อ๋อ
สองสามร้อยคน
อื
โอ้โฮ
ม
นะแล้วทุกคนเนี่ยอยากที่จะมานะ
เจ้าค่ะ
ตั้งใจอะอืม
ตั้งใจต้องเสียค่ารถเอง
ค่ะ
<laughs> เอ
<chuckles>
อแล้วมาก็ต้องทำบุญอีก
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า แล้วเนื่องจากเขามากัน สองสามร้อยคนเนี่ย คนเวียดนามเนี่ยเขาจะกินอาหารมังสวิรัติ
ค่ะ
เขาก็ต้องเอาอาหารกันมาเอง
อ๋อเจ้าค่ะ
อืม
ด้วยนะ งั้นหมู่คณะของเขาเนี่ยจัดรถ จัดอาหาร
อืม
จัดคน
โอ
ค่ะ
้
มานะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะดังนั้นหลวงพี่เลยบอกว่า ชาวพุทธที่ไม่ใช่เป็นคนไทยเนี่ยเปรียบเสมือนรากฝอยมา
อืม
เจ้าค่ะ
สนับสนุนรากแก้ว
อ
เจ้าค่ะ
นะ
ืม
เพราะรากแก้วคือคนไทยเราเนี่ยอีกสักห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีเนี่ย เป็นไง
ก็ต้องอายุเยอะค่ะ
ก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีไม่มีรากฝอยมาช่วยมันสนับสนุนเนี่ย
อืม
ก็หมดลง
ก็หมด
ค่ะ
นะต้นไม้มันก็ตายแล้วมีแต่รากแก้วนะ
ค่ะ
อือฮ
เออึงั้นรากแก้วรากฝอยต้องคู่กัน
ค่ะ
นะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ ทำงานเผยแผ่ นะ
เจ้าค่ะ
เราจะสังเกตว่าในภาพวิดีโอเราจะมีฝรั่งมาเป็นอาสาสมัครมาช่วยเป็นพิธีกรมา
อา
ค่ะ
ช่วยลงทะบงลงทะเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนั้นก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากเราเปิดคอร์สสมาธิ
อืม เจ้าค่ะ
เปิดคอร์สสมาธิเขาก็มา ปฏิบัติธรรมนะมาบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าปั๊บเนี่ย เขาจะเริ่มซึมซับ นะเริ่มซึมซับอยากที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะการเป็นชาวพุทธนะ
อืมค่ะ
ดังนั้น คนในท้องถิ่นที่เป็นชาวออสซี่จริงๆเนี่ย เริ่มมาปฏิบัติธรรมและเริ่มรู้จักเริ่มคุ้นเคยกับเรามากขึ้นนะ
ค่ะ
ชาวท้องถิ่นเปรียบเสมือนดอกและผล
อ
อืม
มเจ้าค่ะ
นะตอนนี้เรามีรากแก้วที่เราอยู่กันมา ยี่สิบ ปี
ค่ะ
รากฝอยเพิ่งมาเริ่มเติบโตแข็งแรงเมื่อประมาณสี่ห้า
อืม
ปีหลังๆมานี้เริ่ม support
ค่ะ
นะ ต้นไม้ของเราก็เริ่มโตขึ้น
อืมเจ้าค่ะ
นะ เริ่มโตขึ้นดอกผลก็เริ่มผลิออกมานิดๆหน่อยๆนะเราจะสังเกตฝรั่งที่เข้ามาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อย่างเช่น มีอยู่คนหนึ่งนะฝรั่งอยู่คนหนึ่งชื่อไม้ ตอนแรกเนี่ยเขามาปฏิบัติธรรมนะก็ปกติทั่วๆไป มา ไปไปมามาไปไปมามา จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ เขาได้มา ถามปัญหาเกี่ยวกับ สมาธินะ
อืม เจ้าค่ะ
ก็พอแก้เขาได้ปั๊บเนี่ย เขารู้สึกประทับใจนะประทับใจ ทานเขามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งเขาเนี่ย ได้มาฟังเรื่องศีลห้า
ค่ะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าเวลา one day retreat เนี่ยที่จะมีการปฏิบัติธรรม one day retreat เนี่ย
เจ้าค่ะ
เราก็จะ หลังจากที่ถวายเพลเสร็จเนี่ยก็จะต้องเทศนะ อันนี้ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดนะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ก็ต้องเทศเทศเรื่องศีลห้าเนี่ย
อืม
เพราะว่าปกติเนี่ยเขาเคยผิดพลาด
อืม
เรื่องยา
อืม
พอเราเทศเรื่องศีลห้าไปปั๊บเนี่ยเออเขา เขารู้สึก
เก็ต
เก็ตแล้วก็อินว่าโอ้เขาผิดพลาดเพราะว่าผิดศีลเนี่ย
อืม
อ
ค่ะ
ผิดศีลเขาเลย
ืม
หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาเริ่มเอ่อเปลี่ยนนะ เวลามานั่งสมาธิด้วยกันเนี่ยนะเวลาฝรั่งคนหนึ่งก็นั่งเก้าอี้ปั๊บเนี่ยถ้าเขามาปั๊บเนี่ย เขากราบก่อน
โอ
อืม
กราบกับพื้นก่อน
้
เจ้าค่ะ
อืมกราบกับพื้นแล้วก็ถึงจะนั่งเก้าอี้
นั่งสม นั่งเก้าอี้
อ่านั่งเก้าอี้ ก็ทำอย่างเงี้ยนะ เอ่อเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ย เขาก็มากราบแล้วก็บอกว่าเขาอยากจะขอไตรสรณคม
อืม
อืม
อืมเขาเริ่มมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามาก
อ่า เริ่มแสวงหา
ค่ะ
ขึ้น
อ่าเขาเริ่มแสวงหาอ่าเราไม่ได้ไปจี้อะไรอะไรเขามากนะ
ค่ะ
อ่าเราก็แค่พูดไปตามอ่า เรื่องของเรานะนะ เขาก็มาขอเขาบอกว่าอยากจะขอไตรสรณคมนะจากพระทั้งห้ารูปตอนนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดี
อืม ค่ะ
อืม เจ้าค่ะ
นะเขาก็เราก็จัดให้นะจัดให้ หลังจากนั้นมาเขาก็บอกเดี๋ยวสักปีนี้หรือปีหน้าก็อยากจะหาโอกาสไปบวชระยะสั้น
อ
อืม
ทดลอง
ื ม
เจ้าค่ะ
บวชระยะสั้นนะ หรือเมื่อตอนเราฉลอง ยี่สิบ ปีที่เรานิมนต์พระไปเยอะๆเนี่ยเขาก็
เจ้าค่ะ
happy มากนะเข้ามาช่วยถวายภัตตาหารนะ ช่วยเสิร์ฟกาแฟอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
ในขณะที่ยืนรอเนี่ยก็จะยืนพนมมือไหว้ยิ้ม้ปลื้มมากนะก็
โอ
ค่ะ
ปลื้มมาก ในวันหนึ่งหลังจากที่เขาถวายภัตตาหารเสร็จเนี่ยเขาไปนั่งหน้าหลวงปู่ นั่งสมาธิเขาบอกว่าเขาตั้งแต่นั่งสมาธิมาวันเนี้ยหลังจากที่เขาปลื้มที่เห็นพระเยอะๆนะบอกนั่งหน้าหลวงปู่นะ ข้างนอกเสียงดังนะแต่ฉันรู้สึก นิ่งมากนะนิ่งสงบมากนะนิ่งสงบมากนะ
นิ่งสงบ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่ ฝรั่งที่เขาเริ่มมาเนี่ยที่หลวงพี่บอกเป็นดอกเป็นผลเนี่ย
ค่ะ
มันค่อยๆเริ่มปลิ
อืม
ปลิดอกออกผล
อืม
ดังนั้น ยี่สิบ ปีนะที่ผ่านมา เรามีรากแก้วคือ สาธุชนของเรานะซึ่งพัฒนาตัวเอง จากเจ้าภาพ นะ
มาเป็น
มาเป็นเจ้า
เจ้า
เจ้า
หน้าที่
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 นะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะ
<chuckles>
ถ้าเป็นประธานกฐินนะ มีหน้าที่มอบหลวงพี่ก็มอบหน้าที่ให้
เจ้าค่ะ
ดูแลห้องน้ำ
โอ้
อืม <chuckles>
โฮเจ้าค่ะ
ดูแลความสะอาดความเรียบร้อยของห้องน้ำ
ค่ะ
นะอย่างปีนี้ก็ดูแลสวน
อื
ถอน
<chuckles>
ม
หญ้า
ค่ะ
ถอนหญ้าต่างๆเนี่ย ซึ่งเราจะต้อง ฝึก
ค่ะ
เขาให้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วทำงานไปพร้อมกับเรา
ค่ะ
นะงั้นปัจจุบันนี้นะ ต้องพูดได้เต็มปากเลยว่าหลวงพี่มี อุบาสกอุบาสิกาเจ้าหน้าที่เต็มวัด
เยอะมาก <laughs>
<laughs> ค่ะ
เต็มวัด ดังนั้นจึงงานเผยแผ่หลวงพี่เลยว่า ตอนนี้เราพร้อมละ
ค่ะ
อืม
พร้อมสำหรับทำงานเผยแผ่สถานที่เราพร้อมนะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ถ้าพูดถึงสัปปายะทั้งสี่นะ สถานที่ ร่มรื่น
ค่ะ
อืม เจ้าค่ะ
สถานที่ร่มรื่นนี่ เอ่อเป็นอะไรที่ ช่วยทุ่นแรงเรามาก
ค่ะ
คือคนเข้ามาปั๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกอยากปฏิบัติธรรม
ผ่อนคลาย
เย็นเออมาใจใจ
แล้ว
มาแล้วสงบ
สงบแล้ว
<laughs> เออ
อืม
เกือบร้อยทั้งร้อยที่เข้ามาปุ๊บก็รู้สึกโอ้อีกโลกหนึ่งเป็นอีกโลก
ค่ะ
อืมอืม
หนึ่งนะ สัปปายะทั้งสี่คือสสถานที่
ค่ะ
เจ้าค่ะ
สัปปายะเข้ามาปั๊บ เข้ามาปั๊บ เจอบุคคล
พระอาจารย์ อ่าบุคคล
อ่า
ค่ะ
อ่า ญาติโยมเรามาถึงก็อ่ายินดีต้อนรับปฏิสันถานกินข้าวกินปลาอ่า
อาหารไทยอร่อยด้วย <laughs>
อาหาร บุคคลและอาหารใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เจอบุคคลต้อนรับดีอ่าเจออาหารอืมอาหารดี
ค่ะ
แล้วก็ได้ธรรมะ
ค่ะ
ได้นั่งธรรมะเจอ ความสุขจากสมาธิ สัพพยะทั้งสี่เราพร้อมนะ ญาติโยมพร้อมนะ ดังนั้นปัจจุบันเนี้ยเราเอ่อเรียกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพร้อมสำหรับการเผยแผ่
ค่ะ
นะ
อืม
งั้นปัจจุบันเนี้ยเราจะมีกิจกรรมหลักๆอยู่สามสำหรับงานเผยแผ่นะสามอย่างนะคือ เอ่อเราจะมีการปฏิบัติธรรมทุกบ่ายวันเสาร์
เจ้าค่ะ
นะบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งแค่หนึ่งชั่วโมง
คือทุกคนก็จะรู้กัน
จะรู้กัน
ค่ะ
นะถ้าเราจะติดตาม Facebook อะไรของที่วัดก็จะเห็นหน้าเดิมๆนะหน้าเดิมๆนะหน้าเดิมๆนั่นหมายความว่าไง
เจ้าค่ะ
ถ้าหน้าเดิมๆเขาติดวัด
เขาติดวัด เจ้าค่ะ
อ่าแต่ถ้ามาใหม่ทุกวันทุกวันนี่แสดงว่าหาย <laughs> มาแล้วหายมาแล้วหายมาใหม่เรื่อยๆเออ
<laughs> มาใหม่เรื่อยๆ
เจ้าค่ะ
นะงั้นเราจะมีปฏิบัติทุกบ่ายวันเสาร์
เจ้าค่ะ
ทุกบ่ายวันเสาร์ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมี One day retreat ปฏิบัติธรรมระยะสั้นหนึ่งวัน
ค่ะ
เขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ การถวายภัตตาหารคุยเรื่องศีลห้าปฏิบัติธรรมแบบรีแลกซ์สบายๆนะก็จะมีเดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง แล้วก็ Full Moon Meditation
อื
ทุก
ม
วันพระวันพระใหญ่นะ
เจ้าค่ะ
เราก็จะมีการก่อกองไฟ แล้ว
อืม
อืม
ก่อกองไฟฝรั่งก็มา
ค่ะ
นะก็จะปฏิบัติธรรมกันนะเนี่ยงั้นสาม งานหลักๆหลักๆจริงๆนะแล้วก็ถ้ากลับไปคราวนี้ก็คงจะต้องเข้มข้นมากขึ้น
หลักๆค่ะ
นะอาจจะต้องเพิ่มวันเพิ่มรอบ
รอบ
อ่าเพิ่มรอบเพื่อ ให้เขาเข้ามาแล้วคุ้นเคยกับเรา
เจ้าค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะงานเผยแผ่มันจะค่อยๆเติบโตนะค่อยๆเติบโต
ค่ะ
เนี่ยก็ คาดว่าหลวงพี่มองไว้อย่างนี้ว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้านะ ฝรั่งจะต้อง มากกว่าคนไทย
อื
นะ
อืม
มเจ้าค่ะ
นะต้องมากกว่าคนไทยแต่ต้องใช้เวลา
อันนี้คือ point หลักเลยที่เราไปทำหน้าที่เพื่อ
ใช่
ค่ะ
จะให้คนท้องถิ่นได้เข้าถึงความสุขภายใน
แล้วสถานที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเพียงพอแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
หรือว่าจะต้องมีการขยายเพิ่ม
ยังไม่พอสำหรับหลวงพี่
อา ยังไงเจ้าคะ
<laughs> เจ้าค่ะ
<laughs> เออคือปัจจุบันเนี่ยเรามียี่สิบห้าไร่
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ยี่สิบห้าไร่ก็แบ่งเป็นโซนนะนะก็เหมือนกับเป็นอ่า สิบสองจุดห้า ไร่แรกที่เราซื้อเนี่ยนะก็เป็นสถานที่สำหรับจัดงาน
เจ้าค่ะ
สำหรับงาน อีก สิบสองจุดห้า ไร่ที่เราซื้ออีกรอบหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะซื้ออีกรอบหนึ่งนะก็เป็นสำหรับเป็นที่พักสงฆ์
อืม
นะที่พักสงฆ์นะ ซึ่ง ถามว่ามัน มันใหญ่พอไหมถ้าถ้าจะเอาแค่นั้นก็พอแต่
ค่ะ
สำหรับหลวงพี่เองมันยังไม่พอนะยังไม่พอ
อืม
เพราะว่าเราอยากจะมีสถานที่สักแห่งหนึ่งที่มันเป็นที่ปฏิบัติธรรมจริงๆนะ
อ
อืม
ืม
จริงๆแยกออกไป
ที่แยกออกไป
แยกออกไป
คือไว้สำหรับปฏิบัติธรรมเท่านั้นเลย
ใช่เท่านั้นเลยอ่าไม่ต้องมาที่จัดงาน
อย่างงี้ใช่ไหมเจ้าคะอา
อ่า ไม่ต้อง
อ่า
ค่ะ
มาที่พักสงฆ์อะไรอย่างนี้
เออไม่ต้องมาที่พักสงฆ์
ค่ะ
งั้นจึงมันจะมีที่ข้างๆอีกยี่สิบห้าไร่
ค่ะ
นะ
อืม
อ่าปัจจุบันมีแล้วยี่สิบห้าไร่
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
แต่มีอีกข้าง
แต่ถ้าได้ตรงนี้อีกเนี่ยก็จะเป็นอืม
ข้างๆเราเนี่ย ตรงนี้มันเป็นป่า อ่ามันเป็นป่าซึ่งตรงกับ concept ที่เราอยากจะได้อืมนั่นแหละ
เจ้าค่ะและอยู่ติดกันด้วย
อยู่ติดกัน
ค่ะ
นะก็เลยมี plan เนี่ยว่า อยากจะซื้อที่ตรงนั้นเพิ่มนะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเราก็คุยกันอยู่แล้วกับเจ้าของนะแต่เจ้าของยังไม่พร้อมที่จะ ขายแต่เรา
อื
อืม
ม
เนี่ยพร้อมที่จะเซ็นสัญญา
พร้อมจะซื้อ
เจ้าค่ะ
พร้อมที่จะเป็นหนี้แล้ว
<laughs>
<laughs> พร้อมที่จะเป็นหนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ก็ตอนนี้กำลังรอแค่นั้นเองรอถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็เริ่มโปรเจกต์ของ
อืม
อืม
เรานะ
ค่ะ
ถึงตอนนั้น
ตรงนั้นจะสร้างเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ คือคนออสซี่เนี่ยเขาจะอะไรง่ายๆ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ก็ตรงกับเราเราก็ชอบอะไรง่ายๆนะอ่าก็คงจะไม่อะไรที่มันเวอร์วังอลังการนะอืมก็เอาแบบง่ายๆก็คงจะมีสถานมีห้องปฏิบัติธรรมตรงกลาง
ค่ะ อืม
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะมีบ้านหลังเล็กๆอ่า
คล้าย ๆ กับหมู่บ้านปฏิบัติธรรม
อืมเป็นหมู่บ้านปฏิบัติธรรมนะอยู่รอบๆเนี่ย
อย่างงั้นใช่ไหมเจ้าคะอืม เจ้าค่ะ
ก็จะเป็นวิเวกไปเลย
อืม
อืม
มันจะมีต้นไม้เยอะตรงนั้นจะมี
อ
เจ้าค่ะ
ต้นไม้เยอะก็
ื ม
เป้าหมายเราก็คือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะให้ คนโลคอล
ค่ะ
อืม
เป็นหลัก
อืม
อันนี้ถ้าเสร็จตรงนี้ได้ปุ๊บก็ รอ นะ เก็บเกี่ยวผล
เจ้าค่ะ
รอเก็บเกี่ยวผลแต่ระหว่างนี้ต้อง ต้อง รดน้ำพรวนดินก็คือทำต่อเนื่อง
อืม เจ้าค่ะ
อืม
ทำต่อเนื่องนะ เดี๋ยว ทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยความสำเร็จมันจะรออยู่ข้างหน้า อ่าเหมือน
อืม เจ้าค่ะอยากรู้เทคนิคเคล็ดลับของพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าพระอาจารย์มีมีจุดสำคัญยังไงที่จะรวมใจ
อืม อืม
อย่างที่พระอาจารย์พูดคือมีทั้งชาวไทยที่เป็นเหมือนรากแก้ว
อืม
แล้วก็มีรากฝอยก็คือชาวเวียดนาม
ค่ะ นานาชาติ
อืม
นานาชาติแล้วก็ชาวท้องถิ่น
อืม
ตรงนี้ค่ะพระอาจารย์มีหลักในการเผยแผ่ยังไงให้ทุกๆคนนะคะรู้สึกว่ามาวัดแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม อืม อ่า อันหนึ่งนะคือ ยี่สิบปีเนี่ยที่หลวงพี่อยู่วัดนะ
เจ้าค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยหลวงพี่จะออกไปฉันเพลข้างนอกสักครั้งหรือสองครั้ง
ปีหนึ่งเหรอเจ้าคะ
ปี
โอ้
เมื่อตอนมีแขกมาหรือว่าสำคัญสำคัญจริงๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คือนโยบายของพี่คือถ้าไม่จำเป็นอย่านิมนต์หลวงพี่ออกไปข้างนอก
อื
อ
คือญาติ
ืม
ม
โยมเนี่ยจะรู้กัน
เจ้าค่ะ
อ่าจะรู้กันว่าถ้าอยากจะมาวัดอยากเจอหลวงพี่ต้องมาวัด
อืม
อ๋อ อันนี้เป็นเคล็ดลับ
อันนี้เป็นหลักเลย
หลัก
เทคนิคเลยใช่ไหมเจ้าคะ
เทคนิคเลยอ่า
อ๋อ
ทุกคนต้องถ้าอยากเจอพระต้องมาวัด
ค่ะ
อืม
อ่ามาบ่อยๆปุ๊บเนี่ยเขาจะวัดจะมีส่วนกลางจะเป็นส่วนกลาง
อืม ทำให้เขาอยากมา
อืม
ทางเขาอยากจะมา
ด้วยใช่ไหมคะ ตั้งใจมาว่างั้นเถอะ
ตั้งใจมาอันคนที่ไม่ตั้งใจเขาก็จะไม่มาแต่มาแล้วเนี่ยการปฏิสันถานการพูดคุยกันให้ธรรมะ
อืม อืม
มันก็เป็นเทคนิคของแต่ละคน
เพราะว่าทุกคนมาที่วัดก็ต้องการเจอพระอาจารย์อืม
ต้องการเจอพระ อ่างั้น เทคนิคการให้ธรรมะก็ ก็จะต้องให้แบบ เอ่อไม่ซีเรียส
อื
เจ้าค่ะ
อืมนะให้ตรงจุดอืมอันนี้ตรงจุดเนี่ยเราก็ต้องดูว่าใครมาแบบไหนเราจะให้แบบไหนนี่สอนกันไม่
ม อ่า
เจ้าค่ะ
ได้
เจ้าค่ะอย่างชาวเวียดนามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาชอบฟังเรื่องอะไร หรือว่าสิ่งส่วนใหญ่พระอาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเจ้าค่ะ
คือชาวเวียดนามนี่นะวันแรกที่เขามากันเนี่ยเขามาเป็นทัวร์
อืม
อืม
อ่าเราก็จับมานั่งในห้องสมาธิ อ่า เทศก่อน
ค่ะ
โดยมีล่ามภาษาเวียดนาม
อืม
เวียดนามอืม
อืมนะคนเวียดนามส่วนใหญ่ก็ภาษาอังกฤษเขาไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะ
อ
เจ้าค่ะ
อ่าเราก็เทศภาษาอังกฤษแล้วคนเขาก็แปล
ืม
แปลค่ะ
อ่าเราก็บอกวัตถุประสงค์การเรามาสร้างวัดเนี่ยบอก เราไม่ได้มาสร้างวัด เพราะคนไทยนะ
อืม
แต่เราสร้างวัดเพื่อทุกคนนะ
อืม
บอกให้เขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่วัดคนไทยนะ
เจ้าค่ะ
เออเป็นวัดของทุกๆคนนะ แล้วก็ พูดคุยธรรมะอะไรสนุกสนานอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มมีความอินกับเราเหมือนกับเป็นเป็นพี่เป็นน้องอ่าเป็นญาติเป็นมิตรกันเนี่ยหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้ามาวัดพระธรรมกาย ดับเบิลยู เอ นะเออ
ค่ะ
เขาจะกุลีกุจอ
อืม
จองกันมานะเพราะการให้การปฏิสันถานนั่นแหละ
อืม
นะเออ การเผยแผ่เกินปฏิสันถานนะ
เจ้าค่ะ
อืมสำหรับของพระอาจารย์อืม
เออ ใช่ใช่นะชาติไหนมาเราก็พูดคุยสนุกสนานแบบเนี้ย เขามาแล้วก็มีความเป็นกันเอง
อืม
มีความสนุกสนานเนี่ยหลักๆก็คือเราปักหลักอยู่ที่วัด
อืม
ทำวัดกับเราให้ดีให้น่าเข้า
อืม
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
มาแล้วรู้สึกสบายใจกลับไป อันนี้คือหลักเลย
อืม
เจ้าค่ะ
อืมทำวัดให้เป็นศูนย์กลางให้ได้ ดังนั้นทุกชาติทุกศาสนาทุก
อืม
ทุกคนนะพอมาเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีพูดคุยกับ พระแล้วรู้สึกเออ อิน <laughs> รู้สึก
ค่ะ
อืม
สบายใจทีนี้ก็เป็นการสลายละลายพฤติกรรมทั้งหมดนั่นแหละดังนั้นทุก
อืม
อืม
คนก็มาแล้วก็จะมีความ happy เหมือนกัน
อ
นะ
ื
นะ
ม
งั้นคืออยู่โยงที่วัด
อยู่ที่วัด
ค่ะ
อ่าก็จะทำอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
จะไม่ไปไหนจะไม่ไปไหน
อืม สุดยอดมากๆค่ะพระอาจารย์
อืม อืม
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงความสำคัญ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็น สิ่งที่เป็นกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย
อืม อืม
ไปทั่วโลกในฐานะที่พระอาจารย์ เป็นตัวแทนนะคะ
อืม
เห็นความสำคัญตรงนี้อย่างไรอยากให้พระอาจารย์ได้อธิบายสักนิดหนึ่งเจ้าค่ะ
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นเอ่อ เป็นสิ่งที่เรารอคอยนะอ่าเพราะเหมือนว่าเราเราไปออกรบเนี่ยอ่า
อืม
เจ้าค่ะ
เราออกรบอยู่เนี่ยแล้วไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นอ่ะนะเออ
อืม
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีใครมาให้กำลังใจเนี่ยบางทีเราก็อ่าลบๆอยู่บางทีเราก็หันมาดูข้างหลัง
หันมาดูมีเพื่อนไหม
มีใครรู้เรื่องเราไหมเนี่ยเราลบกันยังไงเนี่ยเออ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
แต่พอมีโครงการเนี่ยเรารู้สึกเออสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยเรากลับมาเราได้พูดได้คุยได้เออให้เขาได้รู้ว่าเออเราไปทำอะไรมาบ้างนะ
อืม
งั้นโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่จะต้องเอ่อรักษาเอาไว้นะ
อืม
เพราะอะไรเป็นการให้กำลังใจ นะ
อืม
เจ้าค่ะ
ให้กำลังใจนะคือเราไปรบกันอยู่ข้างนอกเนี่ยนะอ่าสิบปียี่สิบปีเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เออ แล้วถ้าไม่มีโปรเจกต์เหล่านี้ให้กำลังใจเนี่ยบางทีเราลบๆไปแล้วเราก็ล้านะอ่า
อืม
อืมเจ้าค่ะ
แต่พอเรากลับมาปั๊บเนี่ยเราได้กลับมาเนี่ยมาเล่า
ค่ะ
ความสำเร็จนะยิ่งถ้าเราสำเร็จเราก็จะพูดได้เต็มปาก
ปลื้มใช่
ค่ะ
พูดได้เต็มปากนะดังนั้นต้นสมบัติถือว่าเป็น
เจ้าค่ะ
โปรเจกต์หรือว่าโครงการที่หลวงพ่อท่านมอบกำลังใจนะ
อืม
อืม
ท่านก็คงทราบแล้วแหละว่าอยู่ข้างนอกนะมัน
มันต้องต่อสู้
ค่ะ
<coughs> ต้องต่อสู้
กับสิ่งต่างๆ
หนึ่งรูป
อืม
มากมาย
เท่านั้นด้วยอ่ะ การเริ่มต้นใช่ไหมเจ้าคะ
อืม นั่นแหละ
ค่ะ
ดังนั้น โครงการต้นสมบัติถือว่าเป็นโครงการที่มอบกำลังใจนะนะส่วนปัจจัยก็เป็นส่วนประกอบนะประกอบนะ ทุกๆปีที่กลับมานะทุกปีที่กลับมาแล้วก็ได้มาพูดคุยภาพแห่งการสร้างบารมีเนี่ย เรายิ่งพูดคุยเนี่ยยิ่งมาเล่าฟังเนี่ยภาพแห่งความสำเร็จที่เราทำมาเนี่ยมันก็ชัดเจนมากขึ้นนะ มันพอภาพแห่งการสร้างบารมีชัดเจนเนี่ยมันทำให้ภาพที่เราจะมองไปในอนาคตเนี่ย
ในอนาคต
มันก็เห็นชัดขึ้น
เจ้าค่ะ
อืม
อย่างเช่นภาพที่ว่าเราจะเผยแผ่ไปสู่คนท้องถิ่นเนี่ยเอาคนท้องถิ่นมาเป็นเราเนี่ยทำอย่างไร
เจ้าค่ะ
อืม
เราเริ่มเห็นแล้วตอนเนี้ย
อืม
อืม
เริ่มเห็นหลวงพี่เลยบอกยี่สิบปีแล้วเรามาดูกันอีกทียี่สิบปี
ค่ะ อืม
อืม
ถึงตอนนั้นก็เจ็ดสิบแล้วหลวงพี่
<laughs>
<laughs> เออ
ค่ะ
โอ้ทีนี้ต้องให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนญาติโยมนะเจ้าคะถึงกองบุญในครั้งนี้ต้นสมบัติจักรพรรดิว่าอยากให้ทุกๆคนทั่วโลกมีส่วนสำคัญกับการสนับสนุนงานในส่วนนี้ด้วยเจ้าค่ะ
อืม อืม อืม
เจ้าค่ะ เขาจะได้อานิสงส์อะไรบ้างเจ้าคะ
อืม ก็ หลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยพวกเราหรือว่าญาติโยมทางบ้านก็จะได้ จะได้รับชมประสบการณ์ของพระอาจารย์หลายๆรูปที่ท่านจะได้มาแชร์ประสบการณ์
เจ้าค่ะ
แต่ละที่ท่านก็จะมีความสำเร็จ หรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆมาแชร์นะเมื่อทุกคนได้ทราบแล้วได้มาร่วมกองทุนเนี่ยเท่ากับพวกเราเนี่ยได้ หย่อนเมล็ดพันธุ์นะ
อืม
แห่งการเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั่วโลกนะก็จะได้มีส่วนในนั้นแต่ถ้าเราวางเฉยไม่สนใจเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีเจตนานะ
อืม
ไม่มีเจตนาที่จะร่วมบุญไม่มีเจตนาที่จะช่วยทำงานเผยแผ่พุทธศาสนางั้นบุญเราก็จะได้แบบนิดๆหน่อยๆนะแต่ถ้าเรามีเจตนาอยากจะช่วยจริงๆเนี่ยเรามีเจตนาแรงกล้าอยากเออ
เจ้าค่ะ
เงินของฉันเนี่ยร้อยบาทสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยฉันขอร่วมบุญในการเผยแผ่ศาสนาไปทั่วโลกเนี่ยถ้าคิดอย่างนี้ได้แล้วเอาใจช่วยพระภิกษุทุกรูปที่ออกไปเนี่ย
อืม
เราจะได้มีส่วนในบุญทุกๆบุญที่ท่านออกไปนะนั้น
ค่ะ
ปัจจัยเราอาจจะน้อยแต่หัวใจอย่าน้อย
ค่ะ
นะเรามีปากเราก็ไปบอกชักชวนอ่าเนี่ยฟังออกรายการเสร็จเนี่ยก็ไปบอกโอ้พระอาจารย์ท่านองค์นั้นไปทำอย่างนั้นองค์นี้ไปทำนี้มาก็ใช้ปากของเราเนี่ยไป
อืม
ชักชวนอ่าเอา พรรคพวกเพื่อนฝูงมาช่วยกันนะเผยแผ่กันออกไปนะดังนั้นกำลังใจที่เรามอบให้อ่าแล้วปัจจัยที่เรามาร่วมกันถวายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นขุมสมบัตินะให้ท่านไปต่ออ่าต่อลมหายใจ
อืม
ค่ะ
นะต่อลมหายใจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะอืม
เจ้าค่ะ
ค่ะ พระอาจารย์เจ้าคะท้ายสุดนี้ค่ะ ในฐานะที่พระอาจารย์นะคะ เมตตามารายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะ แน่นอนพระอาจารย์ออกแบบชีวิตได้อย่างงดงามอยู่แล้ว อยากให้พระอาจารย์ได้ ช่วยออกแบบชีวิตให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ สาธุชนญาติโยมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้สักนิดนึงว่าควรจะออกแบบชีวิตของตัวเองอย่างไรนะคะ ให้รอดปลอดภัยในปัจจุบันในชาตินี้และในภพชาติต่อๆไปเจ้าค่ะ
คือในการสร้างบารมีนี่นะ อย่าคิดมาก
อืม เจ้าค่ะ
<laughs> นะอย่าคิดว่าเราจะทำไม่ได้หรือว่าฉันบุญน้อยอะไรต่างๆนี่อย่าไปคิดอย่างนั้น
อืม
เมื่อใดที่เราเริ่มลงมือทำความสำเร็จจะรออยู่ข้างหน้าแหละ
เจ้าค่ะ
อืม
แค่อย่ากลัวนะอย่ากลัวว่าโอ้ อ๋อถ้าเป็นอ้าวหลวงพี่เองเนี่ยโอ้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อที่ตั้งกี่ไร่เอ
อยู่องค์เดียวด้วย <laughs> อย่างนี้นะเจ้าค่ะ
อ ตั้งกี่ไร่โอ้ฉันอยู่ที่แคบๆเนี่ยพอแล้ว
เจ้าค่ะ
ถ้าเราคิดแค่เนี้ย งานเราก็ไม่ขยายนะ
อ้าว
อืม
อืมแต่เราคิดถึงความสำเร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววิธีการมันจะมานะพวกเราเหมือนกันแหละเวลาเราสร้างบารมีอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยเริ่มทำก่อน แล้วอย่าไปเอาปัญหามา ทำให้กลัว
เจ้าค่ะ
อืม
ถ้าเรายกปัญหามาท้ายเรากลัวเมื่อไหร่นี่ เราจะไม่กล้าทำ
ค่ะ
แล้วความสำเร็จมันก็จะถอยไปเรื่อยๆนะ
อืม
ดังนั้นคิดจะทำอะไรทำวันนี้ แล้วแก้ ไม่สำเร็จก็แก้ไขหาวิธีการเดี๋ยวความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้น
ค่ะ
นี่แหละ ออกแบบชีวิตคือ ถ้าอยากจะทำอะไรที่มันดีแล้วเริ่มลงมือทำ
อืม
มันไม่สำเร็จวันนี้แต่สิบปียี่สิบปีนะมันจะสำเร็จเนี่ยเหมือนกับหลวงพี่สร้างบารมียี่สิบปี
เจ้าค่ะ ค่ะ
มองย้อนกลับไปเออจากเริ่มต้นไม่มีอะไรจนถึงปัจจุบันนี้เออเราก็ทำมาได้สำเร็จนะอืมแล้วก็มองไปในอนาคตเออเราจะทำแบบเดิมเนี่ยแหละแต่ต้องใช้ระยะเวลา
อา อืม
เดี๋ยวความสำเร็จมันก็เหมือนเดิมเนี่ยแหละถ้าเรายังมุ่งมั่น
อืม
ค่ะ
แล้วไม่ยกเลิกนะแต่ที่สำคัญคือต้องใจเย็นให้พอนะอ่า
อืม อ
อืม
รอเวลาให้ได้
า เจ้าค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถึงความสำเร็จมันจะอ่าออกต่อออกผล
อืม
ค่ะ
อ่าออกรสอ่าหอมหวาน
รสชาติ
อืม
<laughs> เออ
<laughs> เหมือนที่พระอาจารย์รอ
ให้ได้ปลื้มใจ
ให้ได้ปลื้มใจ
คอยมายี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ยี่สิบปี
อืม
แล้วก็พระอาจารย์บอกรออีกยี่สิบปี
อีกยี่สิบปี
อื้อฮื
อ่านะ
ที่จะให้วัดแห่งนี้เนี่ยเป็น
อ
อ่า
ค่ะ
ที่พักพิงใจ
ค่ะ
ของชาวท้องถิ่นที่ออสเตรเลียต่อไป
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยว
นั้น
นะคะ
รอดูกันยี่สิบปี
โยมก็จะรอ ยี่สิบ ปีแล้วมาพูดในรายการนะเจ้าค่ะ
อ่าโอเค
เออค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระ
ค่ะ
เออ
อาจารย์นะคะพระครูวิสุทธิกิติวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียที่เมตตามาเล่าถึงเรื่องราวการสร้างบารมีให้เราได้ปลื้มปิติใจในวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมในวันนี้ได้รับชมแล้วจะได้ข้อคิดนะคะ แล้วก็กำลังใจดีๆในการสร้างบารมีต่อไปนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ คุณสุชดาระยะอินดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพระอาจารย์ รวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจของเรา